จุดโทษครับ ได้จุดโทษ นอกเขตโทษนะฮะ นอกเขตโทษสองจังหวะนะฮะสองจังหวะสองจังหวะ นอกเขตโทษสองจังหวะ ทางหมอนทองเขาก็มาพูดมาอะไร แต่ตรงนี้สองจังหวะครับ มาลองดู ลองดูไม่ต้องนะครับ เล่นแรงขนาดนี้ มาดูครับ หมอนทองวิทยา ลูกจุดโทษสองจังหวะ จะยิงมุมไหนครับดูดู ดู หมอนทอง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  ขอลูกที่สองนะ เบอร์6นะ หนุ่มรูปหล่อดาวรุ่งของหมอนทองวิทยา ขออีกลูกหน่อย มุมแรกมุมแรก มุมแรก ดูดูจังหวะสองจังหวะสอง จังหวะสอง โอ้ย สู้ๆน้อง
ไม่ได้
เร็วเร็วเร็ว เร็ว มาได้อีกแล้วเร็วเร็วดูครับดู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  ดู
ตั้งใหม่ตั้งใหม่ยี่อ่ะ
ลูกโทษใบเหลืองใบเหลือง ใบเหลือง ใบเหลืองใบเหลือง ใบเหลืองนะครับเมื่อกี้ใบเหลือง ใบเหลืองของอบจ.ชัยนาท กองเชียร์หมอนทองก็ดังกระหึ่มสนามนะหมอนทอง